ส่วนของการติดตามค้นหาชาวโรฮิงญาที่หลบหนีเข้าเมืองแล้วก็แอบซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยนะคะก็พบว่ามีจำนวนมากกว่าที่คิดค่ะทำให้มีการนำเสนอเรื่องของการจัดตั้งศูนย์พักพิงหรือว่าศูนย์อพยพซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็กลายเป็นปัญหาหนักที่รัฐบาลจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบโดยไทยก็เตรียมเสนอโมเดลแก้ปัญหาต่อที่ประชุมนานาชาติในปลายเดือนนี้ติดตามจากทีมข่าวการเมืองค่ะ
ข้อเสนอให้ตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อรองรับกลุ่มที่ลักลอบเข้าประเทศอาจเป็นแนวทางหนึ่งในการรวบรวมผู้หลบหนีเข้าเมืองที่กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆรวมทั้งที่ถูกคุมขังอยู่ตามสถานีตำรวจสามารถจัดระเบียบเช็คยอดทำทะเบียนและที่มาที่ไปได้อย่างชัดเจนที่สำคัญสามารถจัดการกับเครือข่ายค้ามนุษย์และเรียกค่าไถ่ได้ง่ายขึ้น แต่ข้อเสียเป็นการเปิดทางให้องค์กรต่างประเทศเข้ามาจัดการซึ่งฝ่ายความมั่นคงยืนยันแล้วว่าจะไม่ตั้งศูนย์พักพิงแต่อาจเป็นพื้นที่ควบคุมผู้ได้รับผลกระทบจากการค้ามนุษย์เพราะในมิติด้านความมั่นคงหากตั้งศูนย์ถาวรดูแลชาวโรฮิงญาจะเป็นปัจจัยดึงดูดให้กลุ่มคนดังกล่าวหลบหนีเข้ามาเพิ่มมากขึ้น
ถ้าเราบอกว่ามันมีศูนย์ ถาวรแล้วเนี่ย มันจะเป็นปัจจัยดึงดูด ให้คนอีกไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยทะลักเข้ามาในเมืองไทย อีกมากมาย ถามว่าประชาชนรับได้ไหมล่ะ ถูกไหมครับ ผลกระทบในแง่ของความมั่นคง การควบคุมดูแลเนี่ย มันมีสองทางเนี่ย การควบคุมดูแลมากก็กลายเป็นว่าเราไปละเมิดเราไปบังคับอิสรภาพ นะเพราะคนเหล่านี้ไม่ใช่อาชญากร
ที่ผ่านมาประเทศไทยมีพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยจากการสู้รบจากพม่าถึง 90 เปิดไม่ต่ำกว่า 20 ปีแต่ก็ไม่สามารถส่งต่อคนเหล่านี้และกลายเป็นภาระของไทย กรรมการชมรมโรฮิงญาแห่งประเทศไทยผู้ที่เดินหน้าเรียกร้องมากว่า 7 ปีเห็นว่าการแก้ไขปัญหาชาวโรฮิงญาของรัฐบาลทำมาถูกทางแล้วเพราะนอกจากจะเป็นการแก้ปัญหาการหลบหนีเข้าเมืองแล้วยังสามารถแก้ปัญหาค้ามนุษย์เรียกค่าไถ่และปัญหาอื่นๆซึ่งแนวทางการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนประเทศที่เกี่ยวข้องในอาเซียนรวมทั้ง UN ควรพูดคุยกับพม่าซึ่งเป็นประเทศต้นทางโดยตรง
ผมมองไม่เห็นสงฆ์ตามสงฆ์ที่ตั้งสงฆ์ที่ประเทศไทยนะผมมองไม่เห็น เพราะว่าชาวโรฮิงญานี่นะต้องมีปัญหาที่พม่าต้องคุยกันต้อง พม่าก่อนว่าปัญหาคือโรฮิงญาคืออะไร
แนวทางแก้ปัญหานี้จะเป็นอย่างไรคงจะมีความชัดเจนหลังวันที่ 29 พฤษภาคมที่รัฐบาลจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมว่าด้วยการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียโดยมี 15 ประเทศและองค์กรระหว่างประเทศหาทางออกร่วมกันโดยเบื้องต้นไทยเตรียมเสนอโมเดลแก้ปัญหาที่ยั่งยืนว่าประเทศไทยเป็นประเทศทางผ่านให้องค์กรระหว่างประเทศรับรู้การดำเนินงานของไทยพร้อมเตรียมจับเข่าคุยกับพม่าเพื่อแก้ปัญหาให้ชาวโรฮิงญาประกอบอาชีพและใช้ชีวิตในพื้นที่ได้โดยไทยจะช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการส่งไปยังประเทศที่ 3 ทั้งนี้ในส่วนพื้นที่ควบคุมชั่วคราวจะต้องให้องค์กรระหว่างประเทศเข้ามาร่วม ทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน